ครับก็มาดูการซ่อมแอร์ของ mg zs ismart ปี 2018 ครับ ก็อาการ ที่รถรุ่นนี้เป็นกันบ่อยๆ ก็คือคอมแอร์ ทำงานบ้างหยุดบ้าง หรือบางคันไม่ทำงานเลยครับ ก็โดยส่วนใหญ่แล้วเกิดจาก กล่องควบคุมครับ มันจะมีวงจรของแอร์อยู่ภายในครับ เสื่อมสภาพ คือโดยส่วนใหญ่ลูกค้า ก็จะเข้าศูนย์แล้วก็ส่วนใหญ่ศูนย์จะบอกให้เปลี่ยนทั้งกล่อง ซึ่งราคาค่อนข้างสูงครับ แต่ว่าทางร้านเราสามารถถอดออกมาซ่อมแก้ไขให้ได้ครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดนะครับ นี่คือกล่องฟิวส์หรือว่ากล่องควบคุมภายในจะเป็นวงจรของแอร์ครับ เราจะถอดมาแก้ไขให้ลูกค้าครับ ขั้นตอนก็คือ ถอดกล่องออกมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะซ่อมครับ ก็ใครใช้รถรุ่นนี้ ถ้าเจอกันแบบนี้สามารถนำรถเข้ามาเช็คที่ร้านเราได้นะครับ ก็เป็นกันบ่อยเป็นกันหลายคันครับ ขั้นตอนในการถอดรื้อกล่องครับ ก็เราก็จะยกออกไปซ่อมครับ ประมาณนี้ครับ นี่คือปลั๊กต่างๆ คือทำให้ตรงจุดยังไงก็จบครับ ทางร้านเราก็มีการรับประกันผลงานให้ 3 เดือนครับ ถ้ามีปัญหาก็สามารถมาแก้ไขได้เลยครับ ครับเราก็จะแกะ ชิ้นส่วน ฟิวส์รีเลย์ที่อยู่ภายในกล่องออกมาครับ ก็ถอดแผงวงจรออกมาเปลี่ยนอะไหล่ครับ ครับก็หลังจากที่เราถอดกล่องไป ซ่อมเรียบร้อยครับ เราก็เปลี่ยนอะไหล่ภายใน ตอนนี้ก็คือช่วงการประกอบกลับคืนครับ ก็
แรกผมก็ไปโทษไอ้ช่างตีพริก
กรองแอร์ ค่อนข้าง หนาครับฝุ่นเยอะมาก
พอเปลี่ยนยางปุ๊บเสียเลย
คือคาดว่าไม่ได้เปลี่ยนมานานครับนี่คือกรองแอร์ตัวใหม่ครับ ก็ตรงรุ่นครับ mg zs ครับ เป็นกรองแอร์ใหม่ด้วยครับ
ไว้มาจะ
ก็บริการฉีดล้างแผงแอร์ให้ลูกค้าครับ ก็เป็นบริการฟรีจากทางร้านครับ คือการฉีดล้างแผงก็ช่วยให้แผงแอร์ระบายความร้อนได้ดีขึ้นครับแต่ทำให้แอร์ เราเย็นขึ้นครับ ก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็เดินเครื่องปกติ น้ำยาในระบบก็เหลือปกติครับ ตามเกณฑ์ครับ ค่าเข็มก็ ประมาณ 30 ครับ ฝั่ง low ฝั่ง high ก็ประมาณไม่ถึง 105 ครับ แอร์ตัดต่อตลอดครับถือว่าใช้ได้ครับ แอร์เย็นมากครับรุ่นนี้ ถ้าระบบทำงานสมบูรณ์แอร์ก็จะเย็นปกติครับอุณหภูมิ ตอนนี้ก็ 4.0 ครับแดดเปรี้ยงๆครับตอนนี้ ร้อนมาก มาดูเลขไมล์คันนี้ครับ เนี่ยครับรถคันนี้ผ่านการใช้งานมาเพียง 30,000 กิโลครับ นี่ครับจุดอ่อนของ MG ZS ismart ครับปี 2018 ก็กล่องฟิวส์มักจะเสียบ่อยครับเสียง่าย ก็ท่านใดใช้รถรุ่นนี้แล้วเจออาการแบบนี้ก็นำรถเข้ามา เช็คที่ร้านได้เลยครับ ร้านเราก็รับซ่อม รับบริการแล้วก็มีประกันให้ครับ ก็ขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามด้วย ท่านใดมีรถแล้วแอร์มีปัญหาโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ โทร 0899211805 ครับ หรือว่านำรถเข้ามาเช็ค ที่ร้านได้เลยครับ ร้านเราก็จะอยู่ ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม